สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทักทายน้องกิ่งพองก่อน อีปีเขาจะกลับวันนี้แล้วปีไม่สงค่ะ
ค่ะแล้วบ้านเนอะ
เดินทางปลอดภัยกันกูก็นะน้องกิ่งพองกูก็กูก้นค่ะ
ค่ะ เจอกันท่าขี้เหล็ก
ค่ะ เจอกันท่ากิเหล็กโอ้ ไม่ส่งกูก็กูก้นค่ะ เดี๋ยวน้องแป้งเขาก็จะเดินทางไปอีกหนึ่งวัดเนาะ คือตอนนี้เราจะไปวัดไหนก็ตามโอ้ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ก็ไปได้มันจะไกลกว่า
เกือบจะไปอันนี้แล้วด้วย อ๋อแต่แล้วดูรถฉันไม่เป็นไรนะคะ ก็ค่อยๆไป เส้นทางก็อาจจะ ได้อยู่ได้อยู่
ตากันต้องมาตั้งแต่
ตอนนี้
เราพี่นั่งนั่นนะอันเมลก็ทำว่ามันมาของมันมุกว่าหนา
อ๋ออันนั้นเป็นอันนั้นเหรอ โอ้
เป็นเมล
ก็ สนุกสนานกันนะคะ ตอนนี้เราก็ไป
แต่ก็หย่อนเนาะอ๋อโอ้พี่น้องกันยังกินเรา
กับสาวๆอยู่ในรถ รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ ได้พวงสาวๆอ๋อทำไมต้องเปลี่ยนปากกันด้วยอยู่ในรถกัน4 คน <laughs> ออกจากวัดพระเจ้าทิพย์อินสานมาแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยก็จะแยกไปเป็น2กลุ่มนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนแผนนะคะ โอเคไปกันค่ะโอ้โหของในรถขนมอะไรเต็มนะคะ ไม่ต้อง <laughs> อะไรนะ สาธุ ไปเจ้าที่เจ้าถิ่นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าน้ำเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยนะคะสาธุ ตอนนี้เราก็ออกจากวัดพระเจ้าทิพย์อินสานมาตอนนี้คือที่นี่ก็มี
กาว
พระเจ้าทิพย์บ้านคุ่มใช่ไหมเราก็เข้าเมืองขากเลยใช่ไหมเนี่ย
อย่างเมื่อ
นี่ก็จะพิมพ์ไว้ภาษาคืนแล้วก็ภาษา
ภาษาพม่า
พม่านะคะวันคุ้มโอ้ไม่เห็นเลยตัวหนังสือก็ เรามีเจ้าถิ่นนำทางอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะคะ
ใช่
ตรงไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถนนหนทางโอเคนะ
โอเคไปตรงไปก็ถึงวัดแล้ว
เอาเหรออ๋อโอเคโอเค ถึงแล้วบ้านคุ้มอันนี้จะเป็นโรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนแบบเหมือน
โรงเรียน
อันเนี้ยเนาะ
อนุบาล
อนุบาลอ๋อ วัดบ้านคุ้มวัดพระเจ้าทิพย์ นะคะเมืองขากอ๋อวิ่งเมืองขาก โอ้ที่นี่แบบชั้นนิดนึง ไปทางไหนเนี่ยไปข้างหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่รถเราต่ำไง
ใจตั้งนั้นเยอะตั้งนี้เนาะ เอาก็มีก็อะไรเหมือน เดี๋ยวเราปืนจะ
ดูหันดอดเขากลับไปตั้งเนี่ยว่า โอเค
ตั้งไหนก็ไม่รู้
ไป เงียบสงบดีเนาะที่นี่เนาะ เมืองขากอ๋อวิ่งเมืองขากอ๋อรถอยู่นี่อันนี้ก็จะเป็นรถที่เอาของทำบุญมานะคะ
ที่ต่อที่เปียกยังไง
ตื้อ ถึงแล้ว ไหวไหมเนี่ย
มาอยู่
ไหวอยู่นะก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในวัดพระเจ้าทิพย์นะเมื่อกี้ก็ ไหว้พระแล้วนะนี่ก็ คือแยกกันมาสองกลุ่มค่ะ
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ไปตา ไตรจีวรา กับตังปริวารเหล่านี้ แด่พระสังฆา ขอพระสังฆาจงรับ ผ้าไตรจีวรา กับตังปริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อสวรรค์ เพื่อนิพพาน แก่ผู้ข้าตั้งหลาย สิ่งกาลนานเถิด สาธุสาธุสาธุ
ว่าเปียวมือสองคอนเตอร์นะว่าเหมียวเขาโยกโยกก็เจนไว้กำหนึ่ง โอเค
เปลี่ยนต้น
หนึ่งสองสาม
แยกไว้เขียน สาธ
กำเนอ หนึ่งสองสาม
ุ สาธุ
กำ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  ไหวพอแล้วปล่อย
นี้ปันเห็นโสไว้ในใจใครมีมากเพียงการเดินเจ้าเส้นนั้นปัญญาเสมอนังหวังมุขมาตาในคนเป็นสินเจ้าเทศต่อมาที่นาปาน น่าอย่าในปฏิการอย่างเตตุติเมตตานิบานังปาระมังสุขัง สาธุสาธุสาธุ
เป็นอย่างไรภาวนาเขาก็เป็น
โอเคก็หลังจากที่ทำบุญเสร็จนะคะน้องแป้งก็จะพาดู วิวจากที่บนวัดนะคะอันนี้ก็เป็น บ้านคุ้มนะคะว้าวบ้านหลังนี้สวยมาก โอ้ยอยากเที่ยวในหมู่บ้านนะแต่ว่าก็ เราอย่าเสี่ยงดีกว่านะคะคือแบบเรามาแบบ อันนี้นะคะก็ จากวิวที่บนวัดเนาะอันนี้ก็เป็นขั้นบันไดนะคะ วัดก็ยังเก่าแก่ที่นี่ก็มีพระเจ้าทิพย์จะ เมื่อกี้ก็กราบไหว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ก็จะเป็นระฆัง ตีนะคะ โอ้โหหลังคาเรือนสวยเนาะ ขอดูบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ เอ้ย สวยอะ ชอบ ทรงบ้านก็จะประมาณนี้นะคะที่ดัดแปลงไปก็ ไม่เยอะ อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ โอ้ ตรงนี้ก็จะมีแม่น้ำนะคะอันนี้แม่น้ำอะไรคะเนี่ย <laughs> โอ้โหถ้าหน้าฝนคือแบบนี่จะ คิดสภาพไม่ออกเลยเนาะคือแบบจะอยู่ต่ำนิดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังคาเรือนก็เป็นดินขอนะคะ ส่วนผนังบ้านนี่ก็อาจจะมี อิฐบ้าง เป็นไม้บ้างนะคะก็เดี๋ยวน่าจะเดินทางกันต่อแล้วอะเดี๋ยวก็ ไปอีกหนึ่งวัดนะคะแล้วน้องแป้งจะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันเนาะก็ไปค่ะ อะ ก่อนจะกลับขอกราบไหว้พระเจ้าทิพย์อีกรอบหนึ่งนะคะถ้าได้พรพร้อมๆกัน ขอกล้องซูมเข้ามาหน่อยไป สาธุสาธุ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณในวัดเนาะเดินทางกันต่อค่ะ
เจ ใครอุปวัติอ่ะ
<laughs>
มาดีกา
อ้าวตรีเก่าประวัติเหรอเอาสักนิดก็ได้สักตอนก็ได้ ป้าแม่ก็น่ารักนะคะ ออกค่ะ กลับแล้วนะคะโอเคเดินทางกันต่อค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่อีกหนึ่งวัดแล้วนะคะ นางวัดอันนี้วัดเจียงเหรอ นาง วันนี้วัดเจียงเหรอ วัดห้วยจ้างนะคะไป
นี่ขังอย่างนี้นี่วิหารนี่
ไป อ๋อมีจ้างเงี้ยทีนี้
วัดห้วยจ้าง
อ๋อ วัดห้วยจ้าง โอ้วัดเก่ามากเลยอะดูดิ โอ้ดูประตู ฮัลโหล นางอะไร ตกใจเหรอ อากาศดีเนาะโอ้ยไปทางนี้ก็ได้นี่นะ
ทาลุงใส่ปลาหลงวางสี
สถานลุงสายปลาหลงอย่างเหรอ
วัน วันลี
วันดีเนี่ยพศ1374นะคะดูประตูอ่ะ น้องๆเข้าไปก่อนนี่ก็จะเป็นวัดห้วยจ้างนะคะโอ้วัดเก่าดีเนาะ ว้าวดูไม้ก่อนดิ ดูคลาสสิกมาก โอ้ไม้นี่กี่ร้อยพันปีแล้วไม่รู้เนาะแล้วก็สังเกตเลยว่าคือที่นี่เนี่ยก็จะมีหินรองไว้แบบนี้แล้วก็เป็นไม้แบบนี้เกือบจะทุกวัดเลยนะคะโอ้ดูหน้าต่าง ถ้าเป็นในพรรษานี่คือยังไงเนี่ย โอ้ดูข้างบนก็ยังเป็นไม้เก่าอยู่เลยนะ
สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ยกเจนเหนียวของมากนะ
บอกเมื่อ
อันนั้น
มีบินนะ
มีนะรถอะไรเหนียวเลยเจนไปสามกัม
ไปสามกัม กราบลงนะ เจน
จับกำไม่สองคน
ทำได้สองคน นั่งนั่งซื่อๆก็ได้ ครับ พี่ครับเงียบ
ไหนขอดูประตูหน้าต่างเลย อ๋ออันนี้ก็เพราะว่าเวลาในบ่าเขานอนกันที่ไหนอ่ะ นอนกันที่ไหนอ่ะ อ๋อ สถาพี่น้องเขาที่จำที่ไกลเนาะเพราะว่าใครมาดูมาต้านไหนก็ตีวัดห้วยจ้างเนาะวัดห้วยจ้างอยู่ที่ในเมืองขักค่ะเนาะอ๋อ โอ้ดูดิหน้าต่างนี่ โอ้โหสุดยอดมาก อันนี้ก็อยู่ห่างไกลจากเชียงตุงมากๆเลยนะคะก็ โอ้วัด ก้นบานก็มีหนำค่ะเนาะ
มีเช้าเนี่ยครับ
มีชาวเฮิร์นอ๋อค่ะอ๋อค่ะ อ๋อ ข้อที่นี้ก็ยังเป็นของอะไรที่เก่าแก่นะคะ ถ้าผู้มีจิตศรัทธาที่อยากจะมาสร้างต่อเติมหรือว่าอะไรก็ เชิญนะคะสายบุญเนาะ โอ้โห อย่างเข้าพรรษาก็คือผู้สูงอายุเขาก็ยังนอนตามในวัดแบบนี้นะคะ โอ้โหดูกันไป
มันนะถ่ายของเรามันที่ไหนฮะเป็นลงแล้วเลย
รู้ ดูหน้าต่างเนี่ยสถานหน้าต่างมาแล้ว รู้เนาะอันนี้ก็ยังใจอยู่แน่นอนแบบเตอร์ก็ปฏิปินเงาอยู่
อย่าไปเตยแห้งเตยแห้ง กำเลยสาธุมัน
รู้อันนี้สาธุสาธุ
หาสถานมาจอยมาสร้างของเลย
เจ้าค่ะ
ใครไม่เจตนา
ดูอันนี้ก่อน นังคิดว่ามีคนอยู่ปะ
คิดว่ามีนะ
ดูหน้าต่างคนดี คือที่นี่มีประมาณ20 หลังคาเรือนแต่ตอนนี้ขบวนรถเราออกแล้วอะ
เออ อ๋อมีค่ะ ก็เราไว้ข้าวโพด ขอไว้ข้าวโพดเอง
ข้าวโพดได้ไหมโอเคเราว่าขึ้นรถเราดีกว่าไป ทางไหน ออกไปนี่ได้นะ ไป
เกียรติครับ
อ๋อ ไม่เมื่อกี้คือเราโอ้เปียก ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เมื่อกี้เราออกจากวัดอะไรนะวัดที่มีช้างอ่ะวัดที่เก่าๆอ่ะ
วัดห้วยจ้าง วัดห้วยจ้าง
วัดนั้นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจหนึ่งวัดนะคะ ก็หลังจากที่เราออกจากวัดนั้นแล้วก็เราไปซื้อขนม แล้วก็ว่าจะไป แจกน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถนนหนทางก็ยังเป็นดินแบบนี้นะคะถ้าขึ้นหน้าฝนเนี่ยรถเตี้ยๆแบบเหมือนน้องแป้งเนี่ยคืออย่าคิดอย่าฝันเลยนะคะว่าจะมาได้นะเนี่ย ก็ต้องเป็นโฟร์วิวหรือว่ารถสูงเท่านั้นนะคะ นี่ โอ้ฝุ่นนี่คือเต็มเลยอะ เราจะไปวัดไหนกันต่อคะเนี่ย
วัดผาลาย
ผาลายอ๋อคือวัดที่นี่คือยังเก่าแก่แล้วก็คือแบบเป็น คลาสสิกขังดีเนาะ อือฮะโชคดีมากเลยเนี่ยที่ได้แบบได้มากับขบวนที่ได้นำผ้ามา ถวายด้วยอ่ะคือแบบไม่งั้นก็คือแบบไม่มีโอกาสที่จะได้มาแบบทั่วแบบนี้นะแล้วก็ได้น้องๆนำเที่ยวด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ค่ะอุ้ยทำไมเสียงน่ารักเลยอ๋อ โอเคเดี๋ยวยังไงแล้วถ่ายต่อนะคะ
นะจ๊ะ นะจ๊ะ แต่ยันพ้องก็นั่งวัดนี่
ตอนนี้เรา ใกล้จะเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะบ้านอะไรอ่ะเฮ้ยคือ
ผาลายค่ะ
ออกผาลายใช่ไหมคะน้องแป้งคิดว่ารถน้องแป้งน่าจะเอาจอดไว้ข้างนอกอะเพราะว่าคือมัน
นั่งขี่รถบ้างเนี่ย
อะไรนะเขาบอกว่าทางแคบนะคะ
เอาค่ะค่ะ
เราก็เข้าหมู่บ้านแล้วด้วยวัดอยู่ทางไหนกันเนี่ยโอ้ที่นี่เนี่ย เราก็จะเห็นเขาทำข้าวโพดเยอะมากๆเลยอะ มันเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ โอ้เส้นทางแคบนิดนึง กล้วยเลยล่ะ วิบ้านเรือนก็ เยอะ
ห้องน้ำยา
วัดไปทางไหนอะ น่าจะจอดที่นี่ได้ปะ
กาได้
คือแบบเขาบอกว่า กลับหัวยากนิดนึง
เอาที่รถกลางตัวของอันนี้
สวยอะเนาะ เปิดหน้าต่างดู โอ้ ฝั่งนี้สวยอยู่ อ๋อ ตอนนี้ไฟแดงมันถูก โคตรข้าวโพดเองไม่เป็นไรถ้าเป็นกองหินนี่ก็ไม่ได้นะ วัดอยู่ใจกลางอุ้ยวัดสวย เปลี่ยนป้ายวัดก่อน โอ้ ใจกลางบ้านนะคะ มีขายอย่างเนี้ย โอ้ยทำไมปิดรถเลย มาตอนนี้เราถึงบ้านอะไรนะ
อะไร
ผาลายโอ้เป็นขายข้าวโพดด้วยไม่สงค่า อ๋อพี่ต้องผาลายค่ะเนาะ ค่ะ <laughs> ขายสั่งกันข้าวโพดไปแค่กิน
ใครเขากลับอ่ะ พี่หอมนี่
อ๋อ ไป
เดี๋ยวนะอ๋อขอบคุณเลย
อุ้ยโอ้
เราซื้อเนอะว่า
ไม่ตอนแรกคิดว่าตรงนี้รถเข้าได้ เอาเราไปทางไหนนี่เนาะ อ๋อมีน้ำบ่อโอ้ยวัด แต่ทอด แต่ทอดแล้ว
เพื่อ
เอาไอ้อย่างลง ไป อ๋อ <laughs> เอาน้องๆไปทางไหนไปบ้านไหน
บ้านนี้บ้าน
เอาบ้านนี้เลยติดวัดเลยนะคะ โอ้อันตั้งใจนี่เป็นอย่างนี้
นะ
ข้าวกาบข้าวโพดโอ้ที่นี่เป็นเฮ็ดข้าวกาบกันเนาะ
เขากลับใช่อ่ะ
อ๋อน้องจะมาสมมาเหรอสมมากันต่อ
ใช่แล้วค่ะ
บ้านเรือนก็คล้ายๆกันหมดเลยนะคะ
นี่ก็ยาก
ญาติหมดเลยใช่ไหม
ยากหมด
โอ้โหญาติน้องหมดเลยนะคะ
กันต่อใน
มากันต่ออีนายว่ะมากันต่อ ไป
น่า
เข้าไปในบ้านแล้วก็มาสมมากันเดี๋ยวน้องแป้งก็จะเข้าไปในวัดนะคะนี่
ออกมาซื้อเนอะ เอาซื้อก็แล้วเดี๋ยวมันนี่ว่า
โอ้บ้านสวย อ๋ออะไรค่ะ
ไปเอาป้าน้อยแหมาพอ
โอ้โหวัดนี้ก็สวยงามนะคะ ว้าวก็ยังเก่าแก่อยู่นะคะอ้าวน้อง แจกแม็กอยู่นะคะ มีรถที่เรานำของมา ถวายเดี๋ยวเข้าไปในวัดกันค่ะบริเวณในวัดก็ กว้างอยู่นะคะนิดๆโอ้อันนี้น่าจะเห็นหมู่บ้านเลย ฮัลโหลดัง แจกเหรอ แจกเลยค่ะ แจกขนมไปหมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่ยัง
ยังใช่ไหม อืมมาเราเข้าไปกันในวัดกัน ไปกราบไหว้พระก่อนค่ะ ดูทุกคน เดี๋ยวเขาเข้าไปนิดหนึ่งนะคะ
หลายด้าน โอทิศของตาน อันมีน้ำซัก เม็ดข้าวเขียวยาข้าวเขียวแก่ข้าวบิคูสังมา นั่งนั่งนั่งมานั่งมา นั่งนี่นั่งนี่ต้องมานั่ง นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ มีเนี่ยอะไรทำนี่มาเซ็งๆครับ
เกิดประโยชน์ เกิดความสุข เกิดสวรรค์ เกิดนิพพาน แก่ผู้ข้าทั้งหลาย แห่งกาลนานเถิด สาธุสาธุสาธุ เตรียมก่อน พิธี กองขึ้นมาแล้วเออดี
ก่อนเดินหน่อย ก็ สาธุโมทนาโอ้หมอเขาอะไรมา เอาถึงก็ได้ลูกค้าหน้าวุฒิกัน จะได้รู้เป็นเรื่องเป็นหน่วย
หลังจากที่เราทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินทางต่อ ตอนนี้เราจะไปวัดไหนกันต่อเนาะเส้นทางแคบๆเลยดูดิหมู่บ้านคือแบบรถนี่คือเป็นฝุ่นมากเลยนะคะดู โอ้โหดูแทบจะไม่เห็นทางเลยเหมือนหมอกควันอะแต่มันเป็นฝุ่นนะคะ เราไปไหนเรารู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมนำรถ
ไปในเวียง
ไปในเวียงเลย
ไปในเวียงเลย
ไปในเวียงเลยนะคะ ว่าจะซ้ายหรือขวาขวานะคะ โอ้โหรถนี่เป็นฝุ่น
ไปทางเดิม
ทางเดิมนะคะ โอเค กลับเข้าสู่ทางเดิมนะครับ
อะไร
โอเค ได้ เจ้า
ถ้าไม่ได้จะถ่ายให้
ค่ะตอนนี้เราก็ออกจากที่ในชนบทเมืองขากมาแล้วเนาะตอนนี้เราก็เข้าเมืองขากแล้วใช่ไหมนี่ไงเมืองขาก
ในทางไป ใช่ค่ะ
ไปขวามือไปไหนอะ
อันนี้เมืองยาง
ไปเมืองยาง ขวามือไปเมืองยาง แล้วซ้ายมือเราก็
ไปเมืองค่ะไปใน
ไปเมืองขากเข้าในเมืองเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เยี่ยมนะ
อะไรที่เขากินใช่ไหมเนี่ย โอ้โหดู นี่เราไปในสายหมอกหรือสายฝนหรือว่าสายอะไรคะเนี่ย
สายพูดสายพูด
สายฝนเนยมือยอกเป็นหนึ่งกำ
อันนี้ผักกาดหมอกผักกาดปีนะ
อ๋อ ผักกาดดอกบรอกโคลีกะหล่ำปีนี่จะไม่เห็นทางแล้วนะคะเนี่ยโอ้โห
ว้าย
ยเอียงวันนี้เนาะ
มันผ่านก็ไม่รู้
มันไม่เห็นจริงๆอันนี้คือไม่เห็นจริงๆนี่คือพูดความจริงเลย แต่ในกล้องยังจับได้อยู่นะยังจับภาพได้ โอ้โห นี่เราน่าจะเข้าวัดแล้วเนาะ
ยัง
ยังใช่ไหมไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านนี้เลย
มันคือว่าตั้งนี้ว่าหนัง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องไปทางลัดใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
ทางลัด
อันนี้ในหมู่บ้านหนองหมูหนองหมู
ในหมู่บ้านเนาะ อ๋อ
อ๋อนี่น้องมัว
ที่ ออ มีวัดอยู่นู่น ถึงวัดแล้ว
อ๋อจะถึงวัดแล้ว คือรถนี่คือแบบเป็นฝุ่นหมดเลย อ๋ออันนี้ในตัวเมืองของเมืองขากนะคะได้ถึงแล้วน้องแป้งได้ถึงแล้วดีใจจังเลย บุญบารมีนะคะเนี่ยขอขอบคุณทุกคณะเลยนะคะเนี่ยอ๋อ ถึงแล้วโอ้โหพอเข้าในเมืองนี่คือวัดนี่คือแบบ
อลังการ
ต่างกับที่เราไปเมื่อกี้มากๆเลยอะ โอ้สวยสวย กระจกเราเป็นฝุ่นหมดเลยเดี๋ยวเราก็จะนี่นะคะ อ๋อก็มี พี่ๆน้องๆในหมู่บ้านนะคะมาต้อนรับ อ๋อนี่คือเขาถึงในเวียงแล้วนะคะโอเค จอดรถกันค่ะแล้วก็พักผ่อนกันเอ้ยไม่ใช่พักผ่อนที่ไปทำบุญกันค่ะตายแล้ว <laughs> อะไรกันนี่ โอ้ที่นี่เป็นโอ้ยเบะ
โอ้ยตาโต
อะไร มันเป็นน่ารักเนาะที่นี่เนาะ มาต้อนรับเลยอ่ะโอ้ย เอาค่ะไปเป็นค่ะ โอ้ยมีสาวๆมาต้อนรับด้วยเป็นไงอ่ะ อยู่ดีกินหวาน ไม่สงค่ะโอ้ยน้องๆไม่สงค่ะ ไม่สงค่ะโอ้ยสาวๆเมืองขากอันนี้เป็นห้องวันอย่างนี้
วันหนองหมู วันหนองหมูหนองหมู
อะ ฮะ
หนองหมู หนองหมู
น้องหมูอะน้องหมูอะ
หนองหมูหนองหมูนูหมูหมูเมียนั่นนะ
น้องหมู น้องหมู อ๋อ นี่ค่ะ
หมู
โอ้นี่เหลือเนี่ย
ตั้งนั้นเลย
วันนี้พาไปเลยนี่ สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ติสีวะรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหันตุ อัมหากัง
เจ้าบนจ้างเขาเกี้ยงตุง มาหลู่ในวัดในจวนปีหนองหมูได้ค่ะ
เอาหน้ากากออกก่อนเอาหน้ากากออกก่อน
จุ๊บเอาไหม สีก็มองกัน เอาอะไรที่ไหนพี่ดีกว่า นี่มา
เอาพี่สมุนออกไปเหรอ
กันนะ
เออ ออกละเออ มา โอ้มันเหนื่อย ออกให้เรา ออกให้เรา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเร็ว